สวัสดีครับ ผมเฟรนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเข้าสู่นัดที่ 22 กันแล้วนะครับ เปิดหัวนะครับด้วยเบิร์นลี่ย์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเชลซีนะครับจะเตะในคืนวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายน 1 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยที่สนามเทิร์ฟมัวร์นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok นะครับให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับไปเริ่มมาที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านเบิร์นลี่ย์กันก่อนกันละกันนะครับในช่วงก่อนพักเบรกทีมชาตินะครับเบิร์นลี่ย์เนี่ยพลาดโอกาสสำคัญในการหนีจากโซนอันตราย เมื่อต้องแพ้ให้กับคู่แข่งร่วมหนีตกชั้นอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปอย่างน่าเสียดายนะครับ2-3นะครับที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับแต่การไม่แพ้ครั้งนี้นะครับทำให้โอกาสในการสร้างระยะห่างจากกลุ่มหนีตายนะครับหลุดลอยไปอย่างน่าเจ็บปวดนะครับพวกเขายังคงจมอยู่ในอันดับที่ 17 ซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายก่อนโซนตกชั้นโดยตรง การที่คู่แข่งอย่างเวสต์แฮมนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยตามนะคะแนนมีคะแนนตามเนี่ยกลับมีคะแนนเท่ากันนะครับหลังจากที่เบิร์นลี่ย์แพ้นะครับทำให้ความเสี่ยงในการตกชั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากนะครับเพราะหากว่าฟอร์มยังไม่กระเตื้องเนี่ยการแข่งขันในนัดถัดไปนะครับที่จะต้องเจอกับทางเชลซีเนี่ยนะครับถ้าแพ้เนี่ยโอ้โหมีโอกาสที่จะถูกคู่แข่งนะครับรายอื่นเนี่ยแซงขึ้นมาก็เป็นได้นะครับสกอตต์ ปาร์เกอร์นะครับพูดถึงลูกทีมนะครับบอกว่าทีมของเราเนี่ยนะครับแสดงฟอร์มการเล่นที่ดีในช่วงแรกนะขึ้นนำอย่างถูกต้องตั้งแต่นาที 35 จากลูกโหม่งของเซียนเฟรมมิงนะครับและประตูที่มาเนี่ยคือเกิดจากการสร้างสรรค์เกม ซึ่งเหนือกว่าเวสต์แฮมในช่วงต้นครึ่งแรกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการเสียประตูตีเสมอ 1-1 อย่างรวดเร็วในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรกถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยทีเดียวนะครับ ครึ่งหลังนะครับเบิร์นลี่ย์เสียประตูนะครับจากลูกยิงของรองนักเตะสำรองของเวสต์แฮมนาทีที่ 77 กับ 87 นะครับถือว่ามีปัญหาจริงๆนะสำหรับเบิร์นลี่ย์เนี่ยเพราะว่าเวลาเล่นกับทีมใหญ่ๆนะครับหรือเล่นกับทีมที่ในระดับเดียวกันเนี่ยครึ่งแรกมักจะเล่นดี แต่สุดท้ายนะครับมักจะไปตกมาตายในช่วงครึ่งหลัง ซึ่งเกิดขึ้นหลายๆนัดที่ผ่านมาด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไล่มาในนาทีที่ 90+7 จากจอร์จคาร์แลนนะครับแต่ก็สายเกินไปซะแล้วนะครับสกอตต์ ปาร์เกอร์เนี่ยยอมรับว่าลูกทีมของเขาได้บกพร่องนะในจังหวะสำคัญของเกมนะครับหลังจากที่แพ้เวสต์แฮมไป 3-2 นะครับสกอตต์ ปาร์เกอร์บอกว่าพวกเราเนี่ยรู้สึกโกรธและผิดหวัง เรารู้สึกว่าเราเนี่ยปล่อยให้โอกาสเนี่ยหลุดมือไปอีกแล้วในวันนี้ ปาร์เกอร์นะครับบอกว่าทีมของเราเนี่ยเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยม การเสียประตูตีเสมอทำให้โมเมนตัมเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ในช่วง 30 นาทีแรกเนี่ยพวกเราเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะ แล้วสมควรเป็นฝ่ายขึ้นนำเราสามารถหยุดยั้งเกมรุกของทางเวสต์แฮมได้ทั้งหมด และเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่คุมเกมได้อยู่นะ แต่ตั้งแต่ที่เราทำประตูได้เราก็เสียสมาธิ เกมเปลี่ยนเป็นการเล่นแบบบาสเกตบอลไปเลย คือต่างฝ่ายต่างบุกแลกกัน ซึ่งนั่นเท่ากับว่าเข้าทางเวสต์แฮมมากกว่าทางเราด้วย เราบกพร่องจากลูกตั้งเตะก่อนจบครึ่งแรก และนั่นเป็นการเปิดทางให้พวกเขากลับเข้าสู่เกมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของสกอตต์ปาร์เกอร์นะ ปาร์เกอร์ยังบอกอีกนะครับ บอกว่าลูกทีมเริ่มต้นครึ่งหลังได้ดีพอๆกับครึ่งแรก แต่เกมกลับเปลี่ยนเมื่อเบอร์ลี่เสียประตูที่ 2 ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นประตูที่ง่ายเกินไปนั่นเองนะครับ มีหลายอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะที่เราต้องเสียคะแนนตอนนี้และมันขึ้นอยู่กับว่าพวกเราเนี่ยจะแก้ไขสิ่งเหล่านั้นได้หรือไม่ เขาทิ้งท้ายนะครับบอกว่าทุกคนอย่าออกจากที่นี่ด้วยชัยชนะ แต่คิดว่าเราพลาดโอกาสไปแล้ว นั่นเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังที่สุดนะครับ ก็เห็นใจนะครับสกอตต์ปาร์เกอร์นะในการพาทีมลุ้นหนีตกชั้นนะครับเพราะโอ้โหทีมจากที่เลื่อนชั้นขึ้นมาในช่วง 2-3 ฤดูกาลหลังเนี่ยนะครับจากเดอะแชมเปี้ยนชิพมักจะตกชั้นไปหมดเลยนั่นเองนะครับไปดูความพร้อมนะครับของทางฝั่งทีมเยือนเชลซีกันบ้างนะครับเชลซีเนี่ยหยุดสถิติชนะรวดใน UCL ด้วยการเสมอกับทีมคาราบักไปอย่างเหลือเชื่อ โอ้โห คือเป็นทีมแรกจากอังกฤษนะครับที่เสียแต้มให้กับคาราบักด้วยนะครับ ทำให้เกมที่รับมือวูฟในบ้านก่อนเบรกทีมชาติเนี่ยนะครับเอนโซ มาเรสกาเนี่ยจะต้องเรียกขวัญกำลังใจของทีมนะครับมีการเปลี่ยนผู้เล่น 8 ตำแหน่งจากงานที่เจอคาราบักนะครับโดยมีมาโลกุสโต เวสลีย์ โฟฟาน่า เทเวอร์ โชโดบา มอยเซส เกซโด เอนโซ เฟอร์นันเดส เปโดเนโต ฮะเลอโดกานาโช และเลมดีแลบเนี่ยได้ลงเป็นตัวจริงนะครับวูฟเนี่ยเดินทางมายังลอนดอนในฐานะทีมอันดับสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกนะครับและไม่มีผู้จัดการทีมถาวรหลังจากการถูกปลดของวิกเตอร์ เปเรราเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับเอนโซ มาเรสกานะครับให้ลูกทีมเนี่ยครองเกมนะครับตั้งแต่เริ่มเกมเลยทีเดียวนะครับเสียงนกหวีดมาปุ๊บวิ่งเข้าหาบอลเลยแล้วก็พยายามจ่ายบอลทะลุช่องนะครับแต่ว่าก็ต้องรู้สึกหงุดหงิดนะในช่วงครึ่งแรกนะครับเนื่องจากความยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตูของวูฟซึ่งครึ่งแรกเนี่ยจบด้วยสกอร์ 0-0 นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหเป็นการ เล่นที่แบบแหมมีโอกาสอะแต่มันทำไม่ได้นะครับเอนโซ มาเรสกาเลือกที่จะไม่เปลี่ยนตัวผู้เล่นในช่วงพักครึ่งนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเชื่อมั่นว่าเฮ้ยการใช้ผู้เล่นชุดเดิมเนี่ยนะครับจะสามารถผลิตสกอร์ได้นะครับ 6 นาทีหลังจากเริ่มเล่นครึ่งหลังเชลซีก็สามารถนำนะครับ 1-0 นะครับฮาเลโด กานาโชนะครับได้บอลทางฝั่งขวาก่อนตัดเข้ากลางนะครับแล้วก็เปิดโด่งไปที่เสาไกลกุสโตที่ไม่มีใครประกบโมงนะครับบอลตรงตะข่ายเป็น1-0ด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการลงสนามนัดที่ 98 นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยนะครับได้เรียกติดทีมชาติฝรั่งเศสด้วยนะครับมาเรสกานะครับมีการตัดสินใจเปลี่ยนตัวโดยส่งเอสเตวาวิลเลียนลงมาแทน เลียมดีแลบนะครับซึ่งดาวรุ่งชาวบราซิลก็สร้างผลงานนะโอ้โหเรียกได้ว่ามีผลกระทบกับเกมรุกของทีมได้อย่างนะครับได้อย่างถึงพริกถึงขิงเลยนะครับได้บอลทางฝั่งขวานะครับแล้วก็เลี้ยงเข้ากรอบเขตโทษโยกหลบนะครับเข้าทางขวาแล้วยิงบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษลูกครอสฉลับมาเข้าทางเจ้าเปโดที่ซัดลูกเลียดผ่าน แซมจอห์นสตันเข้าไปอย่างนะครับเรียกได้ว่าตรงตะข่ายนะครับนำ2-0นั่นเองนะครับ หลังเกมนะครับทางเอโซเบรสกานะครับก็แสดงความพอใจกับฟอร์มการเล่นนะครับของลูกทีม บอกว่าเราเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ผมก็วนก่อนเกมนี้เพราะเกมสั่งนี้มักจะเป็นเกมที่ยากเสมอ แต่ทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังเนี่ยเราสร้างโอกาสได้ประตูมากมายและไม่เสียประตูเลย ยังกล่าวถึงทางมาโลคุสโตนะครับที่ยิงประตูแรกให้กับทีมเชลซีด้วยนะครับก็พูดติดตลกนะบอกว่าในที่สุดเนี่ยประตูแรกของเขาก็มาเขาเกิดจะทำให้เราได้หลายครั้งแล้ว เราชอบให้ฟูลแบ็กเนี่ยบุกขึ้นไปและเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วเขาก็ทำได้ ปีที่แล้วเนี่ยเรื่องการผิดสกอร์เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้งทั้งมาร์โคคูเรย่าก็ทำได้ด้วยคืนนี้มาโลกุสโตทำประตูเพื่อทีมเพราะประตูนั้นทำให้เกมเปิดขึ้นมาเล็กน้อยจากนั้นเราจะมีความสุขกับทางมาโลกุสโตด้วยนั่นเองนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับแฟนบอลเชลซีนะครับกลับมาเข้ารูปเข้ารอยแต่ว่าวันนี้บุกไปเยือนเบิร์นลี่นะครับที่เทิร์ฟมัวร์ก็ไม่ใช่เกมง่ายนะครับมีโอกาสที่จะไม่ได้ผลชัยชนะออกมาด้วยนะครับต้องดูการจัดตัวของทางเอโซเมริกาอีกครั้งหนึ่งนะครับเราไปดู head to head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ เบิร์นลี่กับเชลซีนะครับเจอกันมาแล้วนะครับทั้งหมด106 ครั้งเบิร์นลี่ชนะ38เชลซีชนะ42เสมอกันไป26นะครับล่าสุดเจอกันในลีกฤดูกาลที่แล้วนะครับเชลซีบุกมาชนะที่สนามแห่งนี้เนี่ยนะครับ 4-1 นะครับแล้วก็เสมอที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ 2-2 นะครับขออภัยนะครับฤดูกาล 2023-2024 นะครับเชลซีไม่แพ้ใครใน4เกมหลังสุดนะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครในการเป็นทีมเยือน5นัดหลังสุดสะสมใบแดงเยอะสุดในลีก3ใบนะครับแล้วก็เล่นเป็นทีมเยือน5นัดหลังสุดยิงประตูได้ทุกนัดนะครับ เบิร์นลี่เล่นในบ้าน5นัดหลังสุดยิงประตูไม่ได้2นัดนะครับเจดอยโทนี่ยิงให้เบิร์นลี่เยอะสุด4ประตูและเจาไบโดยิงให้เชลซีเยอะสุด4ประตูนะครับควินซี่ฮาร์ตแมนนะครับแอสซิสให้เบิร์นลี่เยอะสุด4ประลูกและเจาไบโดแอสซิสให้เชลซีเยอะสุด3ลูกเชลซีเนี่ยยิงได้อย่างน้อย1ประตูใน16นัดหลังสุดถ้าเบิร์นลี่ยิงนำก่อน 1-0 ในบ้านโอกาสชนะ 100% นะครับแต่จะเกิดไหมนะครับต้องมาดูกันเบิร์นลี่นะครับมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านอยู่ที่ 1.38 ประตูต่อนัดเชลซีมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ 1.92 ประตูต่อนัดนะครับนี่ก็จะเป็น ในส่วนของสถิตินะครับก็มีนักเตะที่มีการบาดเจ็บด้วยนะทั้ง2ทีม ฝั่งเบิร์นลี่นะครับมี4คนนะครับมาโดโบยานะครับคอนอร์โรเบิร์ตจอร์แดนเมเยอร์เซกี้อัมดูนี่นะครับเชลซีจะเยอะหน่อยนะครับทั้งหมด7ตำแหน่งด้วยกันเดี๋ยวไปสรุปในช่วงนะครับจับตับผู้เล่นอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้ง2ทีมนะครับไปกันทางฝั่งเบอร์ลี่ก่อนนะครับเซียนเฟรมิงนะครับกองหน้าวัย 27 ปีทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้แล้วยิง1ประตูตอนนี้ลงเล่นไปแล้ว10นัด4ประตูนะครับถือว่าเป็นกองหน้าอันดับ1ของทีมมักจะได้โอกาสก่อนไลฟอสเตอร์และอามาโดโบยานะครับเคยมาเล่นให้เบอร์ลี่ในแบบสัญญายืมตัวปี 2024-2025 แล้วก็ผลงานดีนะครับยิง 12 ประตูจาก 35 นัดในแชมเปี้ยนชิพนะครับก่อนจะย้ายมาถาวรในฤดูกาลนี้นั่นเองยังไม่เคยเจอกับเชลซีมาก่อนนะครับก็ มีโอกาสนะติดทีมไปเล่นฟุตบอลโลกปีหน้าด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาชมฟอร์มกันเชลซีนะครับเจ้าเปโดกองหน้าทีมชาติบราซิลวัย 23 ปีตอนนี้มีส่วนร่วมในการทำประตูกับทีมได้มากที่สุดลงเล่น 14 นัดทุกรายการยิงไป 4 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์นะครับถือว่าเป็นกองหน้าที่มีความหลากหลายในการเล่นเล่นหน้าเป้าก็ได้หน้าต่ำก็ได้นะครับโยกไปทางขวาก็ยังได้เช่นกันนะครับเทคนิคยอดเยี่ยมแพรพราวจบสกอร์เฉียบคมนะครับเจอกับเบอร์ลี่มาแล้ว 6 ครั้งยิงไป 1 ประตูนะครับอ่ะก็คิดเห็นเช่นไรสำหรับเจ้าเปโดนะครับผมว่าเป็นการซื้อตัวที่คุ้มค่ามากๆในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับไปทางฝั่งเบอร์ลี่ก่อนผู้เล่นหลายคนยังมีการบาดเจ็บและไม่พร้อมลงสนามนะครับล่าสุดอามาโดโบยาอดีตกองหน้าเชลซีก็เจ็บเข่าจากเกมที่ เกมทีมชาตินะครับจอร์แดนไมเยอร์ยังไม่พร้อมลงสนามมีการบาดเจ็บในรอยไหวเซเกียโดนี่และคอนโนโรเบิร์ตต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าทั้งคู่นะครับชาดอนโทนี่มีแนวโน้มสูงที่จะรักษาตำแหน่งตัวจริงนะครับทางด้านริมเส้นฝั่งซ้ายไว้ได้แต่ว่าการเล่นนะครับของนั้นเนี้ยนะครับของเบอร์ลี่เนี่ยน่าจะเน้นรัดกุมนะครับมากกว่าที่จะบุกโจมตีเป็นหลักนะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูใช้มาตินบุดูบัฟกานะครับก็หลัง4คนแบ็คขวาไควอลเกอร์เซนเตอร์ฮาล์ฟ2คนแม็กซิมเอสเตฟกับอักเซลตัวเซเบ้นะครับทางซ้ายเป็นควิลิชีฮาร์ตแมนกลางรับ2คนฟอเรติโนหลุยยินคู่กับจอร์คคาแลนนะครับตัวลูก3คนปีกขวาลุมซาวูน่านะครับตัวกลางเลสลี่โกชูกูทางซ้ายเป็นเจดอยเทนี่และหน้าเป้าเซียนเฟรมิงนะครับอันนี้ก็เป็น11ตัวจริงของทางเบอร์ลี่นะครับคิดเห็นเช่นไรลองพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับนักเตะหลายๆคนก็เป็นนักเตะที่ย้ายมาจากทีมบิ๊กซิกนะครับแล้วก็คุ้นหูคุ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ในส่วนของทางเชลซีกันบ้างนะครับเชลซีในเกมล่าสุดกับวูฟก่อนเบรกทีมชาติเนี่ยมีเจ็บเพิ่ม2คนนะครับทำให้เปโดเนโต้เนี่ย มีปัญหาที่ขาหนีบเอนโซฟาเดสเจ็บเข่าส่วนที่ยังไม่หายโรเมโอลาเวียโคพาเมอร์เรวายโควิลเบอร์โนบาเดชิลเดริโอเอซิโกมิโคไฮโมลิยังโดนโทษแบนอยู่นะครับจากกรณีละเมิดการตรวจสาร ต้องห้ามนะครับสารกระตุ้น ก็จะทำให้มีปัญหาแดนกลางนะแล้วก็โอกาสของดาวรุ่งทีมชุด2น่าจะได้ลงเล่นทดแทนด้วยนะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูมือ1โรเบิร์ตซันเชสกองหลัง4คนแบ็คขวามาโลกุสโตเซนเตอร์ฮาร์ฟเป็นเทเวอร์เชโลบากับโตชินอาดาเรบาโยแบ็คซ้ายเป็นมาร์คกูเรยากลางรับ2คนอเดซันโตสกับมอยเซสไกเซโดตัวรุก3คนทางขวาใช้เอสตาวิโอนะครับ ตรงกลางนะครับเจ้าเบโดนะครับจะถอยลงมาเป็นหน้าต่ำนะหรือว่าเป็น playmaker นะครับแล้วทางซ้ายเป็นฮาเลอโดกานาโชหน้าเป้านะครับใช้เลียมดีแลบนะครับทัศนะนี้นะครับดูตัวผู้เล่นยังไงเนี่ยเชลซีก็ยังเหนือกว่านะครับถึงแม้จะมีตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บเยอะแต่ชุดที่มีอยู่น่าจะดีพอสามารถบุกเอาชนะไปได้3-1นะครับหากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้นะครับของทางเพจไปดูบอลยังไงฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok นะครับให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ
ลิเวอร์พูลครับแมนยูครับ
ลิเวอร์พูล แมนยูใช่ไหม
ลิเวอร์พูลครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่แมนยู
อันนี้เอซีมิลาน
เอซี
แมนยูมากๆเลยนะคะ พื้นล่างแล้วนะคะ on the ground แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ